พยากรณ์รายสัปดาห์นะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ตั้งแต่ สิบห้า มกราคมนะครับ ชาววันอาทิตย์นะครับ รายสัปดาห์สัปดาห์นี้นะครับ ถือว่าค่อนข้างดีเลยฮะ เป็น เป็นช่วงสัปดาห์ที่ทำบุญทำทานเยอะนะฮะ แล้วก็เป็นสะพานบุญจะได้มีโอกาสเป็นงานมงคลงานบวชนะฮะ หรือว่าเป็นสะพานเชื่อมบุญนะฮะ ชาววันอาทิตย์นะฮะ สัปดาห์นี้นะฮะ ทำอะไรก็ดี ทำอะไรก็เฮง ทำอะไรก็เป็นที่น่าโดดเด่น มีเสน่ห์ นะฮะ ชาววันอาทิตย์นะฮะ คนโสดมีโอกาสที่จะมีคนจับจ้องจับตามองคุณนะฮะ เยอะแยะมากมายเลยนะฮะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆสำหรับคนโสด แต่เชื่อไหม ช่วงสัปดาห์นี้นะฮะ ชาววันอาทิตย์ไม่สนเรื่องความรักเลยฮะ หาเงินหาทองอย่างเดียวนะฮะ ทำงานท่องเที่ยวเดินทางหาเงินหาทองอย่างเดียว ไม่ได้สนเรื่องความรักเลยในสัปดาห์นี้ แต่ถ้าใครอยากมีความรักในช่วงนี้นะฮะ สามารถมีได้เลยสัปดาห์นี้ นะ ทำอะไรก็ดีฮะ โดดเด่น แล้วก็ ทำอะไรก็คล่องนะฮะ เออ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางนำพาเปิดดวงเปิดโชคของคุณ ทำให้สัปดาห์นี้ของคุณนะฮะ ทำอะไรก็รู้สึกดีกับชีวิตนะฮะ ชาววันอาทิตย์นะฮะผม